결론을 짓자면 이 EGPOWER 우리 제품은 태국 농민 그리고 가축이라든지 뭐 양식을 하는 그런 농민들에게 축가에게 어떤 도움을 줄 수 있을지 간략하게 좀 결 론을 지어서 말씀해 주세요.
예. 조금 전에 말씀드린 그 네 가지의 우리 그 제품의 기본 컨셉이 구체적으로 조금 더 자세하게 설명드리면, 첫 번째, 면역 기능을 향상시킨다는 거는 이 기르는 가축이나 물고기의 체내에 가지고 있는 자연 면역 기능을 증강시켜 주니까 튼튼하게 되어서 병에 걸리지 않게 되고,
네.
병에 안 걸리다 보니까 농장 사장님이나 양어장 사장님이 약을 샀을 일이 없어지거든.
네.
그러니까 약값이 그만큼 줄어드는 거죠.
네.
비용, 약값은 줄고 고기는 튼튼하게 크는 거. 첫 번째가.
อืม
คือให้คือมันเหมือนกับข้อคำอธิบายที่เมื่อก่อนอธิบายแล้วคือแต่ข้อหนึ่งคือช่วยให้ปศุสัตว์หรือปลาแข็งแรงขึ้น
ครับอ๋อ อืม
แล้วให้เกษตรกรประหยัดค่าใช้จ่าย
อืม
อืมอืม
เกี่ยวข้องกับรักษาโรคของปศุสัตว์ด้วย
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ก็คือหลักๆก็คือกลับไปช่วยแบ่งเบาภาระนะครับ
ก็คือหลักๆ
ลดเศรษฐกิจ
ลดต้นทุน
<laughs> ลดเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจเกษตรกร
แล้วก็คือลดต้นทุนการผลิตแล้วก็เข้าไปช่วยในเรื่องของให้เกษตรกรเราเนี่ยนะครับมีกำไรมากขึ้น
ฮะ ใช่ ใช่เพราะว่า
ก็ต้อง มองอย่างนี้ครับน้องเนย
อืม
ประเทศไทยเนี่ยหลายคนจะบอกว่าอาชีพเกษตรกรเป็นอาชีพที่ไม่ค่อยจะรวยนะ หลายคนก็ยังลำบากอยู่
ค่ะ
ถ้าได้ผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้ไปช่วยลดต้นทุนเนี่ยมันเป็นหัวใจของเกษตรกรที่ทำให้เกษตรกร่
ใช
ลืมตาอ้าปากและยิ้มอย่างมีความสุขได้
เป็นปัจจัยหลักเลย เพราะว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย EG Power นะคะ
ครับ
1 ปลาแข็งแรง
อืม
ไม่มีโรคพอไม่มีโรคก็ไม่มีต้นทุนในการยารักษา
ครับ
แล้วก็อะไรต่างๆที่จะต้องมานั่งจุกจิกจุกจิกกับเรื่องพวกสัตว์เลี้ยงต่างๆ 2 ก็คือว่าเจริญเติบโตเร็วขึ้น
ครับ
ผลผลิตก็ออกไปเร็วขึ้น เงินก็ได้มาเร็วขึ้น
อืม ครับ
ส่วนที่3เลยก็คือน้ำ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าสิ่งแวดล้อมต่างๆเสีย
ครับ เสีย
น้ำเสียเอยอะไรเสียปลาก็ตาย
เราก็ตาย
ถูก
อ่าฮะ
เพราะว่าทุกอย่างก็จะจมไปอยู่กับตรงนั้นหมดเลย
ครับวันนี้สุดท้ายจริงๆผมได้คำถามจากลูกค้าเพิ่งนึกออกนะครับ
ค่ะ
มีลูกค้าถามมาบอกว่า เราเนี่ยพูดเรื่องแม็กซัมซุกนะครับว่าเป็นหิน
อ่า
ได้มาจากหินนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าเอาหินไปให้สัตว์กินเนี่ย จะไม่เป็นอันตรายเหรอมีอันนี้ลูกค้าถามมาจริงๆเพราะว่าอยู่ดีๆเนี่ยให้สัตว์ไปกินหินมันกินได้เหรอไอหินแม็กซัมซุกเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเขาถามผมมา
진짜 마지막으로 이제 들리는 질문인데요. 이거는 실제 이제 사용하시는 그런 분들에게서 또 온 질문일 수 있는데요. 맥섬석을 얘기를 할 때 광물에서 이제 온 그런 거라고 하자, 그런 성분이라고 하는데, 그러면 가축이나 물고기한테 먹였을 때 뭐 위험하거나 아니면 해가 되는 그런 거는 없는 건가요?
이거는 인체나 동물에게 전혀 무해한 광물질이고 또 광물질 중에서도 이거는 유기태에 가까운 광물질에 대해서 소화 흡수도 잘 되기 때문에 전혀 그 건강이나 이런 데 는 전혀 이상이 없고 없습니다.
네.
없 고 아까 그 수익성 면역 기능 증강만 말씀드렸는데 나머지
네. 네. 그
차례대로 말씀을 드려야지.
부분은 알아서 다 이렇게 말 씀하 셔 서 네.
다 했 습니
ช่วยตอบเมื่อกี้นิดนึงนะคะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็ขอให้พูดต่อได้ไหมคะ
ได้
อ่ะ
ซึ่งแม็กซอมซอฟไม่อันตรายต่อร่างกายมนุษย์หรือปศุสัตว์เลยนะคะ
อืม อืม
ซึ่งแม็กซอมซอฟเป็นมีสารอินฟราเรดช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น
ครับ อืม
ด้วยซึ่งอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเกี่ยวข้องกับความอันตราย
อืม
อันตราย
เลยค่ะ
ครับก็คือถึงแม้ว่าจะเป็นหินก็เพราะแปรรูปออกมาเนี่ยเป็นผงๆแล้ว
เป็น
นะครับ
เป็นแร่ธาตุแล้วไฟเฟเลต
เอาแล้ว เอาสรุปเลยนะครับคุณผู้ชมครับ กินได้
แล้วก็เมื่อกี้ข้อดีของเขาคือช่วยย่อยสลายได้ง่ายด้วย
ครับ
ไม่ต้องกลัวค่ะว่ามันจะเป็นหินเพราะว่ามันเป็นแร่ธาตุ
อืม
สามารถที่จะแปรรูป
แต่บางทีคนถามเขาก็ไม่เข้าใจไงฮะ
อ่ะ
เขาก็ถามว่าเพราะเราไปนำเสนอเสร็จเราก็คุยว่าแม็กซัมซุงเนี่ยได้จากหินทีนี้ประเทศเราไม่มีใครกินหินนั่นเลย
เข้าใจ ใช่ หนูก็ไม่กินหิน
ทีนี้พอบอกว่ามันเป็นหินเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขากลัวแต่วันนี้นะครับเราได้ผู้เชี่ยวชาญนะครับจากประเทศเกาหลีใต้เดินทางมาที่ประเทศไทยเป็นคนยืนยันเลยว่าแม็กซัมซุกปลอดภัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่
กินได้นะครับก็สุดท้ายนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสัตว์นะครับก็คือคุณจองยุลลีขอบคุณมากครับคำซามิดา
คุณจองยุนลี
ขอบคุณค่ะ
นะครับและสุดท้ายจริงๆนะครับต้องขอบคุณคนนี้ด้วยครับถ้าไม่มีคนนี้
เราก็แย่เหมือนกัน
เราก็คุยไม่ได้ เราก็จะได้แค่ขอบคุณครับและก็สวัสดีครับคำซามิดาอยู่แค่นี้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับชื่อน่ารักจังเลยนะครับตัวก็น่ารักสวยด้วยนะครับขอบคุณคุณจองมินครับขอบคุณครับ
<laughs> ใช่ กังไม่ได้ ขอบคุณค่ะ
니다.
คำซามิดา
감사합니다.
แล้วตอนนี้ครับผมก็อย่างน้อยๆนะน้องเนยเราก็ได้ เอาเป็นว่าตอบปัญหาจากสิ่งที่เราไม่รู้
อ่า
นะครับ
ก็คือว่าคำถามหลาย ๆ อย่างจากไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทแม็กซัมซุกเองที่เราไม่สามารถตอบได้
ครับ ใช่ครับ
วันนี้ก็ไขทุกปัญหาเลย ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ ตัวเครื่องสำอาง แล้วก็เป็นตัว
อ่าฮะ
อาหารสัตว์
ครับแล้วก็อีกหลายๆอย่าง
ด้วย ใช่
นะครับเดี๋ยวก็จะมีรายละเอียดมากที่คงต้องส่งแล้วก็คุยกันต่อๆไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับทางบริษัทแม็กซัมซุกผมก็เชื่อว่าไม่ได้มีข้อมูลเพียงแค่นี้นะครับ
ต้องมีเยอะมาก ๆ เพราะผลิตภัณฑ์เขาเยอะมาก
ใช่ครับ
ค่ะ
ท่านประธานก็บอกแล้วครับว่ามีเยอะแยะมากมาย
เยอะมาก
นะครับตอนนี้ผมว่า เราเนี่ยนะครับ ก็รบกวนคุณพี่ทั้งสองท่าน
ใช่ค่ะ
นานแล้ว
ค่ะ
นะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับทางเราทั้ง4ท่านนะครับก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่กับรายการดีๆโอกาสดีๆและเราก็หวังว่าทีมงานจากแม็กซ์ซัมซุกจะมาเยี่ยมเราอีกนะครับ
ใช่ค่ะ ก็จะมาให้ความรู้ดีๆอีกนะคะ หวังว่าแล้วก็ต้องขอบคุณนะคะคุณผู้ชมทุกคนหรือว่า สมาชิกของแม็กซ์ซัมซุกทุกคนนะคะ
สมาชิกบริษัท CBP
ใช่
<laughs> แม็กซ์ซัมซุกอยู่
จะเริ่มงง
แม็กซ์ซัมซุกอยู่เกาหลี
จับมือกันไง เราแต่งงานกันแล้ว
ครับโอเค
เราแต่งงานกัน
ยอม
<laughs> เราแต่งงานกันแล้วค่ะเป็น
ไปดีกว่าครับไปดีกว่าลาทุกผู้ชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคนะคะสวัสดีค่ะ